สวัสดีฮะวันนี้เพื่อนๆกำลังอยู่กับรายการขอบสนามอย่าถามชื่อและตอนนี้ผมก็อยู่ริมทางด่วนของถนนพุทธบูชาฮะสวัสดีครับพี่นิกครับ
สวัสดีฮะ
นี่ที่อยู่ผมพี่เสาที่3ข้างน้ำเน่า ได้อาศัยอยู่เป็นชั่วคราวเมื่อคืนนอนนี่
นอนข้างรถเนี่ยนะ
เนี่ยครับผมข้างรถคันที่3
แล้วรู้ได้ไงคันไหนรถเรา
ดมล้อเอา
ไหนมึงบอกว่าพี่นิกวันนี้เราจะไปคืนเคงกูขึ้นรถกับมึงมาแล้วนี่อะไร
นี่ไงคืนเครง สถานที่เครงอยู่ข้างหลังเรา
ที่บอกว่าคืนเคงใช่แบบที่พี่คิดเลยป่ะ
เฮ้ยอะไรมือนี่คืออะไรเนี่ยออกกำลังกาย
ไม่แบบว่าคืนเคง
ไอแบบที่พี่คิดเนี่ยจะเป็นไงผมไม่รู้แต่ที่รออยู่ปลายทางนั่นคือพริตตี้
ครับ น้องเขาทำพิเศษหรอวะ
เฮ้ยพิเศษที่อะไรเรา คือจะบอกอะไรให้นะคือหลังจากที่เทป
ครับ
season review อันที่5จบไปอ่ะชีวิตผมก็ไม่เหมือนเดิม
ครับ อ๋อน้องเบลล่า
ยามที่เคยคุยด้วยก็ไม่คุยด้วย
ไอ้เหี้ยแล้วมึงเข้าตึก
ปีน ป้าที่เคยขายส้มตำก็ไม่คุยดีกับผมเหมือนเดิม
โอ้โหย
ผู้หญิงในไลน์ที่เคยคุยกับผมไม่เคยคุยกันต่อ
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
ซื้อใหม่ ซื้อโทรศัพท์ใหม่ไลน์ไหม เอาเป็นว่าปลายทางวันนี้ผมมีอะไรจะมาแก้แค้นพี่แน่นอนวันนี้พี่ต้องแพ้ผม
ตกลงแล้ว คือจะมาท้าแข่งอีก ไม่เข็ดนะมึงเนี่ย
เรียกได้ว่าขอบสนามอย่าถามชื่อนี้มันเป็นแมตช์ล้างตาของเราเตรียมน้ำหรือยังพี่
คนละล้างตาที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา แล้วมึงถุยเข้าตากูอย่างเงี้ย
ยิงอ่ะดูยิงอ่ะ ข้างในมีอะไรรออยู่แน่นอนไปดูกันดีกว่าครับ
รอด้วยรอด้วยรอด้วย จะคึกอะไรขนาดนี้
อ้าวผมหมายมั่นปั้นมือพี่ว่าจะล้างตาได้อะพี่
ขนาดนั้นเลยเหรอนี่มึงหลอกกูมาทำอะไรเนี่ย
อ้าวผม เอ้า นี่พี่เห็นไหมสนามหญ้า
ครับผม
สนามบอลผมชวนพี่มากินข้าวมั้ง
โทษโทษโทษ
ชวนมาเตะบอล หอมยังพี่
มึงโดนตัวไหนมา
ตรวจเยี่ยมผมที
คึกอะไรขนาดนี้เนี่ย
เอ้าวันนี้ผมพามาที่นี่เพราะที่นี่เขามีการจัดแข่งขันอยู่
แล้วอยู่ที่ไหนนะ
เราอยู่ที่สนาม Soccer Plus ที่นี่เขามีการแข่งขัน Sevensoc
นี่ Sevensoc
เย้เสื้อที่ใส่อยู่เลย
เป็นการแข่งลีก
ครับผมแข่งลีกคือห้ามโดน
ครับผมให้
ระบบมาปุ๊บให้หลีกอย่างเดียว
หลบ หลีก
ซ้ายจะหลีก
หน้ามึงเถอะไม่ใช่คนละลีกแล้วคือจะมาแข่งอะไรกันงง
ครับผมเอ้าแน่นอนรายการเราเกี่ยวกับรายการบอลทำอะไรก็ต้องเป็นเรื่องฟุตบอล
ครับ
วันนี้เราจะมาแทงกันว่า สนามนี้ต่อลูกครึ่งแล้วเราเก่งกันเลยข้างสนามเก่งกันเลยเก่งกันเลยไม่ใช่ไอ้เหี้ยคนละเก่งเราจะมาแข่ง
ข้างสนาม
crossbar challenge กัน
เอ้
ฝรั่งเขาแข่งกันเยอะแมนยูเชลซีนี่ขนาดสโมสรระดับโลกเขายังแข่งกันเลย
ย มึงไม่เข็ดเหรอ
เอ้ยเรื่องฝีเท้าผมเนี่ยไปหาหมอมาแล้วหมอบอกว่าฝีคุณมีทุกนิ้ว
ไม่ต้องอย่างนั้นไม่ต้องไปคือวันนี้เรามาถึงนี่แน่นอนเขามีการแข่งขันลีกอยู่
ครับผมเดี๋ยวเราต้องไปคุยกับคนที่เขารู้เพราะว่าเราสองคนไม่รู้ว่าไอ้ลีกที่เขาแข่งกันนะเขามาแข่งกันทำไม
ใช่ใช่ใช่
ไม่ก็ออกมาเตะบ้างเขาจะมาเตะกันเพื่ออะไรแย่งชิงอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของการแข่งขันที่นี่กันดีกว่า
ใช่ใช่ จริงเหรอ
ครับผมเขานั่งรอแดกข้าวตรงนู้นละไปพี่
เบียน
และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่มัดนะฮะเจ้าของการแข่งขัน Sevensoc นี้สวัสดีครับพี่ครับผมแนะนำตัวกับชาวขอบสนามหน่อยฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มันนะครับ Sevensoc ครับผมก็ดูแลเกี่ยวกับการจัดการแข่งขันทั้งหมดนะครับผมทุกวันนี้เรามาจัดที่
ครับ
Soccer Plus จริงๆเรามีทั้งหมดประมาณ
อ๋อไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้จัดที่สนามที่สนามเดียว
จริงๆเรามีอยู่ประมาณสัก4สนามนะครับเราจะมีสนามไพจิตรแล้วก็มีมิดฟิลด์บางบอนครับมิดฟิลด์บางแวกครับและนี่ที่4ครับคือ
อ๋อ ครับผม
Soccer Plus ครับที่นี่
เขามีมิดฟิลด์ตัวรับมิดฟิลด์ตัวอันนี้มี
ครับ
ไอ้นี่มิดฟิลด์บางบอล
มิดฟิลด์บางบอล
ใช่
มิดฟิลด์บางแวก
อันนี้ชื่อสนามเหรอพี่
ไปบางแคเป็นกอง
ใช่ครับ
อ๋อ
หน้าเลยนะ
ชื่อสนาม
ไม่ใช่ไม่ใช่
มิดฟิลด์
ใช่ครับสนามมิดฟิลด์ครับชื่อสนามมิดฟิลด์
อ๋อครับผม
มีคำถามมาถึงผมนึกเป็นอย่างแรกเลยจัดไหนๆจัดลีกที่นี่รบกวนถามนิดนึงแถวนี้มีอาบอบนวดไหม
ครับ ครับผม
เฮ้ยแม่งถามแต่เรื่องนั้น
มึงไม่อยากรู้
อยากรู้เหมือนกัน
ในย่านเนี้ยอาจจะน้อยแต่พระรามเก้าน่าจะเยอะ
อยากรู้เลย
ถามจุดเริ่มต้นก่อนครับพี่
จุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ยเราย้อนไปเมื่อมาแล้ว5 ปีที่แล้วตัวผมเองเนี่ยเตะฟุตบอลกลับบ้านเนี่ยจะไปโม้เพื่อนว่าเฮ้ยเมื่อคืนเนี่ยกูยิงโคตรสวยเลยเพื่อนบอกมึงโม้
ครับ อ๋อ
มึงโม้เมื่อคืนเนี่ยถ้าไม่ได้มัดนะยิงนะแม่งไม่ได้ประตู
อันนี้คือเราพูดถึงตัวเอง
ก็แพ้เราพูดถึงตัวเอง
ถ้าไม่ได้มัดพี่
แต่ว่า
ต้องให้คนอื่นพูดพี่
เพื่อนบอกว่าไม่เชื่อหรอกมึงโม้ทีนี้มันฝังอยู่ในหัวเรา
ครับผม
โอ้ถ้ากูมีลีกนะจะจัดให้แบบว่ามีถ่ายวิดีโอ
โอ้
ให้มันเห็นไปเลยว่าจ่าว่าเมื่อคืนเนี่ยคุณยิงสวยยังไง
แค่นี้คือจุดเริ่มต้นมาคือการคับแค้นใจที่เวลาเราไปโอ้อวดเพื่อน
ใช่
เฮ้ย
แล้วเพื่อนมันไม่เชื่อ
ผมเป็นเพราะว่าผมเนี่ยเตะบอลไงแล้วดูอย่างผมชาติหนึ่งจะยิงได้นาที
ใช่
ครับผม
เวลาเรายิงได้เหี้ยเราก็อยากมีอะไรไปโชว์คนน่ะ
เอ้ยกูยิงได้เมื่อวานเว้ย
จากนั้นเราก็ใส่วิดีโอเข้าไปพัฒนาขึ้นว่าเป็น2 ดิวิชั่นมี
ครับ
อ๋อมีแบ่งดิวิชั่นด้วย
ครึ่งตก
ให้
มี
เป็นระบบ
มันเกิดการ
ครึ่งตก
น็อกเอาท์
แข่งขันนิดนึง
ใช่พอเราเล่นกันไปสักพักหนึ่งขาก็เริ่มเยอะขึ้นเข้ามาเล่นเยอะขึ้น
อ๋อ
เพราะลีกเราเนี่ยไม่ได้มีเงินรางวัลเราบอกก่อนเลยนะ
โอ้ เฮ้ย
ไม่ได้มีเงินรางวัลนะ
ก็คือเน้นไปที่การแข่งขันล้วนๆ
แล้วพี่ เชื่อแล้วแม่งพี่เรียกคนออกมาเตะบอลจากนอกจากบ้านได้ยังไงอะในเมื่อปกติแล้วเราจะไปแข่งอะไรสักอย่างหนึ่งมันต้องมีแบบเฮ้ยกูจะไปเตะเพื่อเงิน
อืม ใช่
50,000 100,000 ล้านหนึ่งก็ว่ากันไป
แสดงว่าต้องมีพิตรงพิตตี้
คือเราทำเป็นถ่ายวิดีโอทำเป็นวิดีโอให้พวกคุณดูทำรูปภาพใช่ไหมครับทำตารางการแข่ง
อ๋อ นี่แหละ
ขันให้มันแบบดูแล้วเข้มข้นสนุกใช่ไหมครับ
สมมุติใครแม่งซัดแฮตทริกจะได้มีวิดีโอไปบอกเพื่อนเว้ยเฮ้ยนี่
นี่
ใช่ครับ
กูยิงมา3 เม็ดดูได้กูอัพ YouTube แล้ว
ใช่ใช่
อย่างนี้
มีแต่คนขี้โม้ไอ้เหี้ยที่
เป็นอย่างนี้
คนชอบเตะบอลเขาชอบดูบอล
ครับ
เราเห็นนักฟุตบอลอยู่ในสนามเราก็คงแบบอยากมี moment เหมือนพวกเขานะพี่นะ
ใช่ใช่ใช่
ได้แข่งได้ยิงประตูที่มันมีความหมายไม่ใช่ว่าเตะปุ๊บเพื่อให้ทีมอยู่ต่ออีก10
ใช่
นาที
อ่า
ใช่ไหม เตะปุ๊บแล้วก็ได้3
ใช่ใช่
แต้มมีคนเก็บสถิติให้เรานู่น
อ่า
ครับ
ใช่
นี่นั่น
ผม
ใช่ใช่ครับ
การแข่งขันมันจะมากกว่าการที่มาเตะบอลเรียกเหงื่อแล้ว
ใช่ครั้งที่เราทำเนี่ยก็เหมือนแบบเราเล่นกันอยู่เหมือนในโทรทัศน์เลยเรามีคนพากย์ด้วย
เล่นในโทรทัศน์
ก็เหมือนกับว่าพากย์สดเลย
แล้วมันไม่เล็กไปเหรอพี่ เล่นในโทรทัศน์มันไม่เล็กไปเหรอครับ
ไม่ใช่
ตัดด้วย3 วิวันแรกใน16 ทีม ตอนนี้มีอยู่ประมาณสักร่วมๆแล้วประมาณ 80-90 ทีม
โอ้
โอ้
นะครับแล้วกำลังขยายเพิ่มมาสนามที่5
นี่เตะกัน7 ปีครึ่งเมื่อไหร่ที่80 ทีม
10 ปีข้างหน้าพี่มัดวางแผนไว้ต้องมี10,000 ทีมทั่วประเทศ
ตอนนี้มีประมาณสัก5 สนามครับสนามที่5กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยคือสนามไทเตะจริงๆแล้วเราทำเนี่ยคือเราต้องการวางอนาคตว่าแชมป์ของแต่ละสนามหรือรองแชมป์เนี่ยแต่ละสนามเนี่ยเรามาเตะในลักษณะเป็นแบบแชมเปี้ยนลีกเลย
อ๋อ โอ้ยเคนี่คือการพัฒนาไป
เฮ้ย รวบรวม
ใช่
อีกขั้นหนึ่ง
แชมป์มาชนกันแบบว่า
โอ้
ตอนนี้เราครอบคลุมในฝั่งธนไว้ก่อนครับผมแต่ว่าอนาคตเนี่ยฝั่งสมุทรปราการหรือกรุงเทพทั้งหมดนนทบุรีเนี่ย
เป้าหมาย
เราสนามไหนต้องการให้เราเข้าไปจัดเพิ่มความมันก็ติดต่อได้เลยใช่ครับ
ครับผม โทรหาพี่เขา บอกว่าเนี่ยลีกผมเนี่ยแถวหนองบัวลำพูต้องการจัดลีกมีอยู่4 ทีมเอ้า
<laughs> ไปไม่ถึงครับเบล
ไปไม่ถึง <laughs> วันหนึ่งไม่แน่หรอก
ใช่
Sevensoc อาจจะเป็นลีกระดับประเทศก็ได้
ใช่ ครับผม
ที่แบบว่ามาเป็นภาคเลยเหนือสายเหนือใต้ออกตกมาหมดมาแข่งหมดเป็นไปได้
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
เพราะว่าแน่นอนแหละทุกวันนี้เนี่ยแบบว่าลีกไทยมันอาชีพเป็นลีกอาชีพเต็มตัว
ครับผม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ก็ยังมีคนที่แบบว่าเป็นคำว่าสมัครเล่นนะพี่นะมีอาชีพเป็นของตัวเองที่อย่างน้อยกูขออาทิตย์ละวันน่ะ
ใช่ครับ อืม
สมัครเล่นนี่คือเขามาลงใบสมัครแล้วเขาก็ไม่มาแข่งใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ครับเขาสมัครเล่นๆครับผมขอโทษนะครับพี่อย่าบ้าเลย
น้องๆที่ฟังอยู่มันต้องมีสัก10 คน100 คน1,000 คนที่เฮ้ยกูอยากจะไปเตะรายการเนี้ย
อืม
เอ้ย
กูอยากจะไปฟัดฝีเท้า
พี่นี่โทรและโทรตามเพื่อนแล้วเมื่อกี้โทรตามเพื่อนแล้ว
โทรตามเพื่อนมาเตะรายการนี้
ไปเที่ยวอาบอบนวดคิดไม่ทัน
หากใครอยากสนใจร่วมรายการแข่งขัน Sevensoc นี้ต้องทำอย่างไรบ้างครับเปิดรับสมัครเมื่อไหร่
ครับ ครับผม ปัจจุบันนี้เราก็เปิดรับสมัครไปเรื่อยๆครับกดไลค์เข้าไปในเพจเลยครับ Sevensoc League ครับ
นั่นหมายความว่า
ตาม
จะดูวันนี้อาทิตย์หน้าเปิดรับสมัครเรื่อยๆ
ก็ ใช่ เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ
อ๋อครบลีกเมื่อไหร่เราติดต่อกลับไปให้คุณมาแข่งทันทีโอเคครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับการแข่งขันเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก3-4 เดือนครับผมเพราะเป็นลีกครับผม
ใครรักสุขภาพอยู่แถวฝั่งธนเชิญมาชนกันที่นี่ครับผมสนาม Soccer Plus รับรองสนุกสนามที่นี่โอโถงต้องขออนุญาตใช้สนามนิดนึงพอดีผมอยากจะแข่งขันไง
ครับผม
เออ
ผมอยากจะล้างตานิดนึงไงคือครั้งที่แล้วนะมันไม่ได้ใช้ฝีมือมันเป็นการทายวันนี้ผมขอเช็ดคานให้อุทานเช็ดเข้สักที
ครับ มา
Crossbar Challenge ต้องขอพี่ทีฮะ
ได้ครับจัดเลย
พอจะแบบว่ามีของสมนาคุณในการ
แบบช่วยตั้งรางวัลให้พวกเราลาด
ผู้ชนะเดี๋ยวถ่ายเอาพิตตี้
มันจบตั้งแต่พิตตี้แล้วพี่โอ้โหโอเคเลยเอาเป็นว่าวันนี้เราจะใช้พลังงานทั้งหมดที่มีเพื่อพิตตี้ที่สวยงาม
มา
แล้วเขาทำพิเศษไหมครับพี่
โอเค
เฮ้ยไปพิเศษที่อะไรกันนักหนาเนี่ย
หมายถึงว่าเขารับเขาช่วยงานที่บ้านหรือเปล่า
อ๋อ พี่นี่พูดจาสองแง่สองงามตลอด
ไม่ก็ถามดูก่อน
ครับ
ตอนนี้ยืนตรงไม่ได้แล้วได้ยินคำว่าพิตตี้
หนังสือพิมพ์จีนมาเนี่ย
ทำไมวะ
ตึงตรงเป้า นึกว่าถ่ายจบแล้ว
ขอบพระคุณพี่มัดมากนะครับ
ครับ
โอเค
ผมขอบพระคุณ
ผมขอบคุณ
ครับผม
นะครับขอบคุณมากครับ
มากจริงพี่เดี๋ยวผมขอยืมสนามไว้แข่งกับพี่นิกนิดนึงครับ
ได้ครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมนะฮะน้องๆคนไหนมีฝันอยากเตะบอลสร้างมิตรภาพแล้วก็พัฒนาร่างกายของตัวเองพัฒนาฝีเท้า
ครับ
Sevensoc ครับผมเปิดรับท่านอยู่มาสมัครเลยรออะไรครับ
นี่เลยครับ ผมก็มีเสื้อนะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
แล้วทำไมไม่ใส่อ่ะ
ใส่ได้คุณใส่แล้ว
นี่ครับนี่
นี่แล้วเดี๋ยวไปดูเบลแพ้กันฮะ
เฮ้ย ยังไม่รู้เรื่องเลยให้ใช้ฝีมือก่อน
ไปแล้วทนไม่ได้แล้วข้องใจมากเลยไอ้ตรงนี้ป้ายมันแบบว่าทำไมมันไหวๆตลอดเวลาวะ
เดี๋ยว โอ้โห เฮ้ยระบบคนว่ะ ไม่เดี๋ยวจังหวะที่ถ่ายเมื่อกี้ไม่เดี๋ยวจังหวะที่ถ่ายเมื่อกี้กูก็ได้ยินเฮียป้ายแม่งสั่นทำไมสั่นวะไอ้เฮียมันจะเสร็จวะ ด้วยชื่อเสียงที่ผมสะสมมาหลายปี วันนี้ผมจึงมีกองเชียร์ ขอเสียงทีมขอบสนามหน่อย
กูก็มีขอเสียงหน่อย ไอ้ มากันที่หมดที่มาคนเดียวได้ไงล่ะขอเสียงหน่อย เอาไปขอเสียงหน่อย กูก็เมเอาเนี่ย เราจะยิงกันคนละ3 ครั้ง
ไหนปืนอ่ะพี่
ยิงหน้าเราจะลองคนละ3
ครับผม3 ครั้ง
300มั้งอีที่3 ครั้งนี่แหละใครโดนคานมากกว่ากันชนะแต่ถ้าเกิดครบ3 ครั้งไม่โดนเนี่ยโปรดิวเซอร์เขาบอกสงสัยจะยาวเกรงใจเขาก็จะขวดมาตั้งแล้วให้แปล
ครับ อ๋อมีกติการองรับเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าจะไม่มีการเสมอมันต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะวันนี้
ใช่ ซึ่งคือไอ้เฮียนี่แน่นอน
เฮ้ย โดนแน่
กูต้องชนะ กูพูดจริงจังไปไหมเนี่ย ที่ข้องใจเรื่องหนึ่งมึงจะมามึงบอกกูนิดนึงรองเท้ากูก็ไม่มี
เอา ไม่เป็นไรพี่ฝีเท้าพี่มันอยู่ที่ฝีเท้า
เอ้ยไม่เป็นไร
รองเท้าเป็นตัวประกอบ
พี่นี่แซมบ้าพี่นี่
คืออะไร
เท้าพี่นี่เขาบอกว่าเหมือน Ronaldinho เลย
หมายถึงความเก่งกาจความรวดเร็วของมัน
เล็บขบเหมือนกันเด้ เจอกูมา
มา
แก่ขา
จังหวะนี้ชำเลืองตามองหาคานอยู่ข้างหน้าขาซ้ายขาขวารวมกันตันขึ้นจึง
โอ้ยเหี้ยมึงด่ากูเลย วันนี้กูไม่มีใครโดน
มันต้องโดนสักครั้งแหละจังหวะงัดผมชอบงัดฮะ
ชอบงัดบอลเหรอ
งัดประตูบ้าน
ลูกสุดท้ายแล้วครับสงสัยไม่มีใครโดนขอให้เบลก่อน เฮียเฮีย
เสียดาย
เพื่อพิตตี้ ครบแล้วคนละ3หมาไม่แดกทั้งคู่
ครับผม
ต้องใช้กติกาสำรอง
ก็ต้องใช้กติกาสำรองเพื่อมารองรับตรงนี้ความอ่อนของพวกเรานะคือการใครเตะโดนขวดก่อนชนะครับ
ใช่ ไอสัตว์จากคานเปลี่ยนเป็นขวด ไม่ใช่ก๊อกไม่ใช่ก๊อก
ขอดูลม
เทปนี้คงเป็นเทปสุดท้ายของผมนะ <laughs> ขอบสนาม
ชนะแล้ว
พูดไม่ออกคราวที่แล้วเล่นแม่งไปเยอะด้วย
คนงงแค่เตะขวดทำไมเหนื่อยผมยิ่งดีใจเหนื่อยสรุปแล้วนะฮะการแข่งขันครั้งที่สองผมก็ล้างตาสำเร็จ
ดังไม่พอเหม็นนี่
สำเร็จแล้วนะฮะผมได้แก้แค้นพี่นิกแล้วเรียบร้อยบทลงโทษของพี่นิกก็กำลังจะมาในสัปดาห์หน้าด้วยนะฮะอยากชมพี่นิกอย่าลืมครับผมกด subscribe ตรงนี้กดเร็ว และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายที่สุดนะครับผมโปรเจกต์พิเศษระหว่างพี่แคช NR Sport Radio และขอบสนามของผมกับเพลงเชียร์ไทยใครอยากไปฟังคลิกไปที่นี่เลย ลาคนดูนิดนึงนี่เป็นไรเนี่ย
อยู่ในภาวะ after shock
เรื่องธรรมดาของการแข่งขัน นะ อ้าวสวัสดีคนดูสวัสดีครับเจอกันสัปัดาห์หน้าครับ
สวัสดีคร บ เขาจะใครด้วยนะ เขาบอกเลยว่าอย่าย้อน
เอา
บ๊ายบาย